สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องหวยลาวนะครับทุกทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นในสรุปหวยนะครับหวยลาวพัฒนานะก็สำหรับในงวดที่แล้วนี้ก็เข้า6นะฮะเนาะฟัน 6 ตัวเดียวนะฮะวิ่งรูดฟัน 6 ตัวเดียวเน้นๆเนาะใครที่เป็นแฟนๆ FC ตัวยงนี่ก็เด้งๆเลยเสียดายไม่ได้จับคู่ให้ 66 นะครับใครนำไปรูดไปวิ่งนี่ก็ได้เฮกันไปนะครับเนาะก่อนจะไปดูในสรุปเนี่ยมาดูในที่ในสถิติกันก่อนเลยนะครับเนาะอันแหละนะฮะก็นะงวดก่อนนะครับออกไปนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ งวดก่อนออกไปที่72 20นะครับแล้วก็66นั่นแหละนะครับมันก็ มีไหมเนี่ยที่มันออกเหมือนกันนะครับไม่มีนะครับเนาะ นะฮะซึ่งมันก็พอจะเปรียบเทียบได้บ้างนั่นแหละนะที่งวดก่อนเนี่ยเอาตำแหน่งตรงเนี้ย มาจับเนี่ยมันก็มา66เนาะ นั่นแหละนะฮะที่จับกันนะครับสำหรับในงวดที่แล้วบางท่านก็นำไปจับในตำแหน่งตรงนี้นะครับมาดูในล่าสุดแล้วกันนะฮะสถิติเลขที่ออกในที่ในบน 66นะครับบน66เนี่ยงวด ก่อนหน้านี้เนี่ยมันพอจะเป็นเลขไหนที่บ้างนะครับก่อนหน้านี้ก็จะเป็นในที่ใน23 38นะครับแล้วก็66ถัดมาเป็น1 8 9 8แล้วก็65เนี่ยครับ จะออก9 8 6 5เหมือนกันไหม นะครับก่อนหน้านี้อีกนะฮะไปอีกก็จะเป็นในที่92 8 0 6 6ถัดมานะครับก็จะเป็นในที่ 5 0 2 2 29นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นในงวดนี้นะครับไปก่อนหน้านี้อีกนะฮะก็จะเป็นในที่14 1 4 9 7 6 6ถัดมานะครับเป็น4 6 3 9แล้วก็2 2ช่วง2ช่วงนี้มี922เนาะ229เนาะหรือซื้อติดไว้ก็ดีนะ229นะครับสำหรับในหวยลาว ไปดูในก่อนหน้านี้อีกนะฮะที่เป็นในที่ใน66นะครับก็จะเป็นในที่ใน50 8 3 6 6นะฮะถัดมาก็เป็นที่ใน6 1 4 9แล้วก็6 4นะครับ แล้วก็อีกสักช่วงหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ใน10 8 8แล้วก็6 6ถัดมาเป็น6 5 3 5แล้วก็1 3นะฮะ และนี่ก็เป็นในสถิติเลขที่ออก6 6บนนะครับงวดถัดมานี่มันพอจะเป็นเลขไหนได้บ้างนะฮะที่มันมาเยอะเท่าที่ดูในตรงนี้แล้วนะฮะก็จะเป็นในก็มี9เนาะมี9เยอะนะฮะ มี9 9 9 4 9 3 9 2 9 8เนาะ ไม่ซ้ำกันเลยนะครับแต่ในช่วงตรงนี้ไม่มี9นะฮะ ถ้าไม่มี9ก็อาจจะเป็นที่ใน3ก็ได้นะครับแต่ถ้า9มานะครับ9มานี่ก็ มันออก9ไหนบ้าง ส่วนมา9อยู่ในหลักหน่วยนะ2 9 3 9 4 9อ่ะ5 9 5 9 1 9 6 9 7 9 8 9ก็ไปแล้ว9 9เนี่ย ถ้า9จะมานะครับนี่ตัว9ที่ยังไม่ออกนะครับก็ลองนำไปลุ้นเลยกันนะครับว่าจะมาไหมจะออกหรือเปล่านะครับเนาะอ่ะก็ไปดูเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปกันได้แล้วก็ไปดูในชุดสรุปกันได้เลยนะครับ นะฮะก็หลังจากที่ได้ดูนะฮะสำหรับในชุดนะครับในสถิติกันไปแล้วนะฮะก็มาดูในชุดสรุปกันนะครับสำหรับในที่ในหวยลาวพัฒนานะครับสำหรับในวันนี้ในงวดที่แล้วเนาะนะครับแล้วก็ ฟันเน้นๆนะครับในที่ใน6เนาะใครเป็น FC ตัวยงนี่ก็นะครับก็จะได้รับตัวเน้นๆนะฮะวิ่งรูดฟันตัวเดียวไปเสียดายนะฮะไม่ได้เจาะไปให้ในที่ใน66นะครับเนาะ มาดูนะฮะวันนี้แล้วกันนะครับสำหรับในวันที่9ก็ปกติเลขก่อนเข้าพรรษานี่นะครับมันออกเลขเบิ้ลก็บ่อยอยู่นะครับหวยลาวเนาะ ลองติดเลขเบิ้ลไว้แล้วกันวันนี้ ในวันที่9นะฮะ9กรกฎาคมนะครับปี68วันนี้ให้เด่นไปในที่ในเด่น9เด่น2เด่น3 9 2 3นะฮะจะมีไหมจะออกมาหรือเปล่า นะครับหรือจะซื้อเบิ้ล99 22หรือ33นะฮะก็ขอให้โชคดีกับในที่ได้เลขเบิ้ลแล้วกัน นะครับส่วนในตัวเจาะ จับคู่นี้ก็จะเป็นในที่ 19 2 9 5 9 7 9 6 9แล้วก็09นะครับสำหรับในเด่น9แล้วหรือถ้ามันเยอะไปนะฮะก็เลือกเอาตัวที่ชอบแล้วกันถ้าชอบในเด่น9นี่ก็ซื้อไว้แค่6ชุดนี้ลองติดไว้ตรงๆดูแล้วกันนะฮะจากสูตรเนี่ยสูตร ให้เลข9มาในที่ในหลักหน่วยนะฮะก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะครับส่วนในชุดหนึ่ง นะก็เป็นที่เลข26 2 7 2 3 2 4 2 0 แล้วก็จะเป็นในที่ใน28นะครับสลับในเด่น2ก็ขอให้2มาแล้วกันนะฮะขอให้มีขอให้ถูกนะฮะขอให้โชคดีเฮงๆปังๆรวยๆแล้วกันนะครับสลับในแนวทางในเด่น2จะชอบ9หรือชอบ2นะฮะก็ขอให้โชคดีแล้วกัน นะครับส่วนในที่ในตัวกันเนาะ กันไว้ใน38 39 37 36 30แล้วก็จะเป็นในที่ใน35นะครับสลับในชุดเด่น3ก็ถ้ามาก็ขอให้มีอยู่ใน6ชุดนะฮะ6คู่นี้เลยกันขอให้ถูกตรงๆเข้าตรงๆออกตรงๆเลยแล้วกันหรือใครชอบเด่น3ก็อาจจะซื้อไว้ติดไว้แค่ในชุดในเด่น3ก็ได้นะครับ2นี่ก็อาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะวันนี้นะฮะ ถ้าเลขไม่เบิ้ลนี่เลขมันอาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะครับในวันนี้หรือจะออก20นะหรือเบิ้ลตัวอื่น นะครับส่วนใน3ตัวนี้ก็จะเป็นในที่ใน6 2 6 7 9 9 7 2 7นะฮะ3ตัว ส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 2 9 6 3 0 8 0 9นะฮะ3ตัว3ชุดติดไว้แล้วกันนะฮะติดไว้ได้น้อยพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะตัว3ตัวก็เป็นได้นะครับสำหรับในแนวทางนะฮะของในที่ในนะครับหวยลาวของในวันนี้ก็อาจจะลองนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในสถิติเลขที่ออกล่างนะยังไงก็ขอให้โชคดีกับหวยลาววันนี้แล้วกันนะครับ นะฮะก็มาดูกันนะครับสำหรับในเลขที่ออกในที่ในล่างนะครับซึ่งผลในงวดที่แล้วนะฮะหวยลาวออกไปในที่ใน72นะครับเนี่ย เลขมันออกเหมือนกันนะครับมันก็วนๆซ้ำๆตัวเดิมมาแหละ นะครับเนาะในที่ใน22นะฮะแล้วก็66นะในครั้งก่อนมาดูในล่าสุดเนี่ยสำหรับในที่ในเลขออก20นะครับ20นี่เพิ่งออกไปได้ไม่นานเองนะครับสำหรับในที่ในล่างที่ออก20ในครั้งก่อนนะครับเนาะ ในเดือนที่แล้วนี่แหละนะครับเนาะไม่นานนะเลขออก20ล่าง ในครั้งนั้นออกไปที่ใน4 7 2 0แล้วก็33ถัดมานะครับเป็น5 0 1 6 3 0เนี่ยนะฮะ ไปก่อนหน้านี้อีกนะครับเลขที่ออก20เป็น0 6 2 0 1 1นะครับถัดมาเป็น2 6 5 1 1 6นะเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมันออก16เหมือนกันเลยครั้งล่าสุดนะที่เลขออก20นะฮะ ไปก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นที่ได้83 2002ถัดมาเป็น4 6 5 1แล้วก็77เห็นไหมครับนี่51เนาะมันก็บอก51ซ้ำหรือว่าล่าสุดนี้จะออก2030ก็มีโอกาสนะที่เลขจะออก30นะครับเนาะ2030เนี่ยเนาะ เนี่ย51มา51 16มา16เนี่ย ต่อไปนะฮะก็จะเป็นในที่ใน4 4 8 2 0 7 6ถัดมาเป็น 7 0 9 6 9 8นะครับ แล้วก็ไปก่อนหน้านี้อีกนะครับก็จะเป็นในที่ใน4 2 2 0 0 7แล้วก็4 6 8 4 8 7นะครับ อีกสักช่วงหนึ่งนะครับก็จะเป็นในที่ใน7 7 2 0 5 9ครับถัดมาเป็น 1 9 4 9แล้วก็73นะครับ และนี่ก็จะเป็นสถิติเลขที่ออกในที่ใน20ล่างทั้งหมดนะครับก็เท่าที่ดูแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้มันมี9เนาะมี9มี8มี7แต่หลังๆนี้ก็ไม่มีนะฮะ หลังๆนี้มาออกเลขเดิมนะฮะ ซึ่งถ้าเลขเดิมนี่แหละนะ30เนาะ หรือใครชอบเนี่ยก็อาจจะซื้อไว้คู่เดียวก็ได้ นะครับเพราะว่าหรืออาจจะเลขเดิมนี่9 6 9 8 8 4 8 7นะครับ4 9 7 3เนี่ย นะเพราะว่ามันก็ ตั้งแต่ในงวดนี้เลยนะที่มันออกเลขเดิมเนี่ย6 1 5 5 1นี่ ถัดมาก็ออก6 1เนี่ยออกเลขเดิมนะครับ นะหรือว่ามันอาจจะออก51 61อีกนะฮะแต่มันออกไป2ช่วงติดๆเลยนะที่เลขออก20นะครับเป็นเพียงสถิติเท่านั้นเนาะ ก็ลองนำไปเปรียบเทียบกันกับในชุดสรุปที่ได้ดูไปก่อนหน้านี้ก็ได้นะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ